เปลี่ยนยกทีม นิวเจนออก ศรีโชคมังกร
Bangkok เอฟ ซีครับทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่น
เลย
โดยผู้เล่น สิบ คนที่ลงสนามก็ประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลขสองชุปวีมีประทังผู้เล่นหมายเลขหกวรวุฒิ โมทินผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าวชิรวุฒิภูดีทิพย์หมายเลขยี่สิบธนทรน้ำจันทร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดรัฐภูมิล้นเหลือหมายเลขยี่สิบเก้าฟิลิปปิยวัฒน์ฟายผู้เล่นหมายเลขสามสิบอนุชิตเหล่านอกผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามอดิศักดิ์ศรีบุญมีผู้เล่นหมายเลขสามสิบหกสิทธิโชคมูลอ่อนและผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอ็ดเคนเดวิดจิรกิจคิดเวล